สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับประจำช่วงเดือนเมษายนครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นณขณะนี้นะฮะยังโคจรครับอยู่ในจังหวะที่จุกจิกพอสมควรครับเพราะว่าในหลักของโหราศาสตร์นะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับไปอยู่ในภพมรณะครับ ถ้าเราแปลความหมายในทิศทางที่ดีนะฮะอาจจะแปลว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านวิถีชีวิตครั้งใหม่จบจากสิ่งหนึ่งนะครับเพื่อไปเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งนะฮะจะเป็นมุมที่ดีครับแต่ถ้าเรามองในปรัชญาในทางที่ไม่ดีเนี่ยอาจก็จะแปลว่าอาจจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนต่อไปคือว่าอารมณ์ความคิดนะฮะในช่วงเดือนเมษายนนะฮะอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าดาวพุธไปสัมพันธ์กับดาวราหูนะครับพุธอันตพาลวิวาทพระราหูนะครับมีมุมหงุดหงิดง่ายนะฮะมีมุมเกณฑ์ที่จะมีการมีปากเสียงนะฮะกับคนใกล้ชิดกับคนไกลตัวตรงจุดนี้ได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมนะฮะสติให้ดีๆนิดนึงปัญหาตรงจุดนี้จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับคราวนี้ครับถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินล่ะเป็นอย่างไรบ้างดาวเกี่ยวกับงานนั้นก็คือดาวพุธเหมือนกันครับมันโคจรอยู่ในภพมรณะนะฮะในภาษาหมอดูเนี่ยนะฮะสิ่งเก่าๆที่นะฮะได้ทำคาวเอาไว้คาราคาซังไว้ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีมุมที่จะนะฮะต้องกลับเอามาทำใหม่ในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามองในมุมดีนะฮะลูกค้าเก่าที่หายหน้าหายตาไปนะครับไปใช้บริการที่อื่นนะครับกลับมาใช้นะฮะและบริการกับองค์กรของคุณในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ดีนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งนะฮะอาจจะแปลว่าเป็นจุดของการเปลี่ยนผ่านนะฮะใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะที่ผ่านมาอึดอัดเหลือเกินนะฮะทุกข์ใจเหลือเกินไม่สบายใจเหลือเกินอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับงานในช่วงนี้นะฮะก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อยากลาออกก็เชิญตามสะดวกบางคนบอกอยากที่จะอยู่องค์กรเดิมแหละอาจารย์แต่มีสิทธิ์ที่จะย้ายกลับบ้านเก่าไหมบางคนบอกอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยย้ายไปอยู่ตรงนู้นทีตรงนั้นทียังไม่ได้กลับบ้านเก่าเลยไม่เจอลูกไม่เจอเมียนะไม่เจอสามีเลยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้กลับบ้านเก่านะฮะในช่วงปัจจุบันนี้ได้เช่นเดียวกันครับผมตามนี้นะครับ อีกประการสำคัญอย่าหักโหมจนเกินไปเพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะ กระทบต่อสุขภาพร่างกายต่อตัวคุณเองได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินล่ะดีหรือเปล่าดาวการเงินของคุณนั้นนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะฮะดาวการเงินเนี่ยยังโคจรนะฮะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายจุกจิกพอสมควรโดยเฉพาะหมดไปกับสุขภาพร่างกายนะครับหรือ นะฮะ ของนะในชีวิตส่วนตัวเนี่ยนะพังบ้างเสียหายบ้างอาจจะต้องซ่อมแซมนะครับนะอาจจะต้องเสียตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อคงรักษาบางอย่างเอาไว้ในช่วงเดือนเมษายนช่วงต้นเดือนนะครับแต่พอเลยหลังจากช่วงหลังจากวันที่ 8 เมษายนไปแล้วดาวตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับเงินทองของคุณนั้นจะโคจรมีตำแหน่งเกษตราธิบดีในภาษาโหราศาสตร์ไทยเป็นตำแหน่งของความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นเลย นะอดทนอีกนิดนึงนะฮะพอเลยหลังจากวันที่ 8 ไปแล้วสถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับผมอาจารย์ภู่ขอการันตีนะครับเรื่องของความรักล่ะดีหรือเปล่าในภาพรวมแล้ว ในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับเป็นจุดเปลี่ยนผ่านนะครับต้องพึงระวังไว้เรื่องของแฟนนะเจ็บป่วยนะสุขภาพร่างกายของแฟนอาจจะมีปัญหาได้หรือบางคนนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างไกลนะฮะกับแฟนนะฮะไม่มากก็น้อยบางคนอาจจะแบบแฟนไปต่างจังหวัดสัก3วัน4วันนะฮะบางคนบอกอาจารย์ไม่ไหวแล้วจะเคลียร์นะทะเลาะกันเหลือเกินนะห่างกันสักพักหนึ่งนะฮะเพื่อไปตั้งหลักนะก็ได้บางคนบอกไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะทะเลาะกันหัวล้างข้างแตกในช่วงที่ผ่านมาอยากหย่าเหลือเกินอาจารย์ถ้ามาถึงขั้นนั้นถ้าพื้นชะตาเดิมของท่านไม่ดีก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตรงจุดนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้จะ มีปัญหามากจะมีปัญหาน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้ครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ